พี่ครับเดี๋ยวผมมีอะไรให้ดูนะครับผม
ประกาศ ช่อง Ma Doo Gun ไม่ใช่ร้านจำหน่ายอาวุธปืน กระสุน หรืออุปกรณ์แต่งปืน เราแค่นำปืนมารีวิวให้ท่านได้รับชม เพื่อให้ทราบรายละเอียดของปืนรุ่นนั้นๆในฐานะผู้ใช้งาน และปืนที่นำมารีวิวให้ชมทุกกระบอก เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เราไม่สนับสนุนให้ใครใช้ปืนเถื่อน เนื่องจากเป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีโทษถึงจำคุก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์
คำเตือน จงพึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุอยู่ ก่อนทำอะไรกับมันจะต้องเคลียร์ปืน ปลดกระสุนออกให้เรียบร้อย ซึ่งทางเราได้ทำการเคลียร์ปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนการถ่ายทำ ท่านไม่ต้องกังวลว่าปืนจะลั่น และกระสุนทะลุจอไปถูกท่าน ขอให้ท่านรับชมด้วยความเพลิดเพลินและสบายใจ
สวัสดีทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนครับ ตอนนี้ผมก็นั่งถ่ายคลิปอยู่ที่สนามยิงปืนค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินนะฮะอยู่ที่กระทุ่มแบนสมุทรสาคร ระหว่างที่พูดเนี่ยก็อาจจะมีเสียงปืนดังแทรกรบกวนเป็นระยะระยะนะครับอันนี้ก็ต้องบอกกันก่อนเพราะเดี๋ยวท่านจะหงุดหงิดรำคาญหาว่าผมใส่เอฟเฟกต์เสียงนะฮะ มันไม่ใช่เอฟเฟกต์นะครับมันคือเสียงปืนจริงๆก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะเพราะว่าเราอยู่ที่สนามยิงปืนก็ต้องมีเสียงปืนบ้างนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวปืนพกสั้นนะครับขนาด .22 Magnum ซึ่งต้องบอกว่าเป็นปืนที่โคตรจะน่ากลัวเลยนะครับ มันถึงแม้ว่าจะเป็นขนาด .22 ก็ตามแต่ ผมมองว่ามันน่ากลัวกว่าปืนที่ใช้ขนาด caliber ใหญ่ๆนะครับอย่าง .357 Magnum .45 หรือ .44 Magnum นะครับ ยังไม่น่ากลัวเท่าไอ้เจ้าปืนกระบอกนี้นะครับให้ดูกล่องมันก่อน กล่องกระดาษธรรมดาธรรมดาเหมือนกล่อง iPad เหมือนกล่อง power bank นะครับซึ่งดูแล้วก็ไม่น่ากลัวแต่ไอ้ของที่อยู่ข้างในเนี่ยแม่งโคตรน่ากลัวเลยนะครับเป็นยี่ห้อ Trailblazer Firearm นะครับ ก็เป็นผู้ผลิตปืนสัญชาติอเมริกานะครับปืนกระบอกนี้ก็ Made in USA นะฮะ ก็เป็นผู้ผลิตปืนน้องใหม่นะครับก่อตั้งประมาณปี 2014 นะฮะจริงๆเขามีไอเดียที่จะทำปืนมาตั้งแต่ปี 2010 แล้วนะครับแต่ยังไม่ทำก็มาเริ่มทำเริ่มก่อตั้งเป็นรูปร่างบริษัทเนี่ยก็ปี 2014 อย่างที่บอกไปนะครับบริษัทเนี้ยเขามุ่งเน้นที่จะออกแบบ พัฒนาแล้วก็ผลิตปืนที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆนะครับที่มันไม่ซ้ำใครเพราะฉะนั้นแนวคิดไอเดียของเขาเนี่ยในการผลิตปืนออกมาแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะค่อนข้างแปลกพิสดารแหวกแนวสุดโต่งไปเลยนะครับค่อนข้างบ้านะไอเดียเขาต้องบอกอย่างนั้นนะครับ แต่ในความบ้ามันก็ กลายมาเป็นเรื่องจริงจนได้นะครับก็คือไอ้เจ้าปืนกระบอกนี้นะฮะ คราวนี้เรามาเปิดกล่องดูปืนไปพร้อมๆกันนะครับ เปิดออกมานะครับ ประมาณนี้ ก็จะเป็นกล่องแบบฝาปิดนะครับข้างกล่องก็จะบอกยี่ห้อนะครับ Trailblazer Firearms แล้วก็บอกชื่อรุ่นปืนนะครับก็คือ LifeCard นะครับ เปิดให้ดูด้านใน ก็จะมีสติ๊กเกอร์แถมมาให้นะครับไว้แปะหน้ารถเรียกแขกแล้วก็มีคู่มือแล้วก็มีโบรชัวร์นะครับ แล้วก็จะมีกุญแจล็อกปืนนะครับอยู่ในช่องนี้แล้วก็จะมีตัวปืนซึ่งหน้าตาก็ไม่ค่อยจะเหมือนปืนสักเท่าไหร่นะครับขนาดเล็กมากนะครับ เล็กพอๆกับบัตรเครดิตเพราะฉะนั้นมันก็เลยได้ชื่อว่า Life Card นะครับ Card ก็แปลว่าบัตรนั่นเองนะครับ Life ก็แน่นอนครับแปลว่าชีวิตนะฮะเป็นบัตรที่สามารถใช้ตัดสินชีวิตได้เลยนะครับ ตัวนี้สามารถจุกระสุนได้1นัดนะครับแต่ในขณะเดียวกันมันก็สามารถ พกกระสุนสำรองได้อีก3นัดนะครับจะมีช่องใส่กระสุนสำรองมาให้ เราก็จะพกมันพร้อมกับกระสุนทั้งหมดที่พาไปกับตัวมันได้ในทั้งหมด4นัดนะครับความยาวโดยตลอดนะครับอยู่ที่ประมาณ 8.6 เซนติเมตรแล้วก็มีความกว้างนะครับอยู่ที่ประมาณ 5.4 เซน ความหนาอยู่ที่ 1.3 เซนนะครับประมาณครึ่งนิ้วครับ ขนาดนี้เล็กจริงๆน้ำหนักตัวปืนนะครับ2ขีดเท่านั้นนะครับ200 กรัม ถือว่าเล็กเบานะฮะซ่อนรูปได้แนบเนียนมาก คือถ้าเกิดคนที่ไม่ได้สนใจเรื่องปืนไม่ได้ศึกษาเรื่องปืนเนี่ย ก็ไม่มีทางรู้ได้เลยนะครับว่าไอ้เจ้านี่มันคือปืนมันคือเพชฌฆาตเงียบนะครับมันคืออาวุธลับที่ร้ายกาจที่น่ากลัวมากนะ ด้วยความที่มันไม่เหมือนปืนเนี่ยแหละมันเลยน่ากลัวนะครับเพราะว่าคนไม่รู้จักมันมันทำให้ผมอดคิดถึงปืนที่ เป็นอาวุธลับแบบเนี้ยนะครับในยุคสมัยสงครามเวียดนามเนี่ยก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ดังมากในอดีตนะครับ ก็จะเป็น King Cobra ซึ่งก็มีทั้ง.22 Magnum แล้วก็.22 LR หน้าตาก็จะคล้ายๆกันเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบเนี้ยเท่ากับไฟแช็กหรือซองบุหรี่นะครับแล้วแต่จะทำออกมาดีไซน์ออกมา บ้านเราเนี่ยไทยประดิษฐ์ก็ทำกันเยอะนะครับ แต่ไอตัว King Cobra เนี่ยมันบรรจุได้ทั้ง3นัดนะแล้วก็จะมีปุ่มให้กดนะครับ ง้างเข็มแล้วก็กดลั่นไกกดพร้อมกัน3ปุ่มเลยก็ได้หรือจะกดทีละปุ่มยิงทีละนัดก็ได้นะครับ ถ้าท่านใดเคยดูหนังนะครับสมัยก่อนมันจะมีหนังอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งผมก็จำไม่ได้พระเอกโดนปืนจ่อหัวอยู่นะพระเอกก็เลยบอกว่า ก่อนตายฉันขอสูบบุหรี่สักมวนได้ไหม ไอ้โจรก็ใจดีนะครับอนุญาตให้สูบพระเอกก็ล้วง ของบางอย่างออกมาจากกระเป๋านั่นก็คือไอ้เจ้า King Cobra นะครับไอ้โจรก็เข้าใจว่าเป็นซองบุหรี่โจรเผลอนะกดพรึบเดียวเข้าหัวโจรไปเต็มๆนะครับเรียบร้อยเนี่ยแหละครับมันคืออาวุธลับที่เอาไว้ลอบสังหาร เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูกลไกด้านในของมันนะครับจะกางออกมาให้ดู ก่อนกางเนี่ยเราก็ต้องกดปุ่มปลดล็อกนะครับมันจะมีปุ่ม2ฝั่งนะครับทั้งด้านซ้ายด้านขวาปุ่มล่างเนี่ยคือปุ่มที่ใช้กางออกมานะครับต้องกดทั้งสองข้างรูดมันลงมาแล้วถึงจะกางมาได้ ก็จะมีเสียงคลิกเบาๆนะครับนั่นก็คือกางจนสุดแล้วนะครับมันก็จะล็อกเข้าที่ของมันก็จะดูเหมือนปืนขึ้นมานิดนึงนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของลำกล้องนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนด้ามจับนะ เวลากางออกมาแล้วเวลาจับถือเนี่ยก็ให้ความรู้สึกว่าถนัดมืออยู่นะครับถนัดมือ ด้ามมันเนี่ยก็ค่อนข้างยาวจับได้ถนัดมือพอสมควร แล้วก็ตัวกล่องไกก็จะไม่มีนะครับจะมีตัวไกปืนเป็นแท่งแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะเปิดลำกล้องให้ดูนะครับ วิธีการกางลำกล้องก็จะมีปุ่มล็อกเหมือนกันนะฮะทั้งสองข้าง ก็ต้องกดทั้งสองปุ่มพร้อมกันแล้วถึงจะยกลำกล้องขึ้นด้านบนแบบนี้ได้นะครับลำกล้องยาว 2.5 นิ้วนะครับมีเกลียวนะครับวัสดุทำมาจากสเตนเลสสตีลนะในส่วนของลำกล้องเนี่ย ส่วนบนที่เป็นชุดลำกล้องเนี่ยที่รับแรงกระแทกแรงระเบิดของกระสุนนี่ก็จะเป็นเหล็กหมดเลยนะครับ ไกปืนก็เป็นเหล็กนะครับในส่วนของโครงด้ามตัวนี้ก็เป็นอลลอยนะครับส่วนข้างนอกเนี่ยแต่ด้านในตัวนี้จะมีแกนเหล็กอยู่นะครับ การทำผิวก็เป็นลักษณะของการรมดำมีสีดำด้านๆนะ ป้องกันการกัดกร่อนได้ดีนะโรงงานเขาว่าอย่างนั้นนะครับ เวลา เราจะบรรจุกระสุนนะครับจะยิงเนี่ยเอากระสุนหยอดเข้าไปนะครับแล้วก็พับลำกล้องมันลงไป จากนั้นก็ง้างนกตัวนี้คือนกนะครับแต่นี่ผมจะไม่ง้างนะเพราะเดี๋ยวมันจะดูหวาดเสียวเกินไปนะครับ ผมจะเอากระสุนจริงออกดีกว่านะเดี๋ยวผมจะใส่ลูกดัมมี่แล้วกันเพื่อความปลอดภัยต่อตัวผมเองนะฮะ <laughs> ใส่ลูกดัมมี่แล้วก็ปิดลงไปนะครับจากนั้นก็ดึง ขึ้นนกนะครับ พอง้างนกปุ๊บจากนั้นก็ยิงได้เลยนะเหนี่ยวไกยิงได้เลย มันก็จะฟาดลงไปนะครับ ไกปืน ก็ไม่ได้เบาแล้วก็ไม่ได้หนักจนเกินไปนะครับเท่าที่ดูเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ5 ปอนด์6 ปอนด์นะครับประมาณนั้นก็ถือว่าเหมาะสมกับปืนใช้งานนะปืนกระบอกนี้เราสามารถลดนกได้นะครับในกรณีที่เราไม่ต้องการจะยิงนะฮะสมมุติว่าเราง้างนกเอาไว้แล้วนะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะตอนที่ง้างนกอยู่ถ้าเราไม่ยิงเราก็เอามือพยุงนกเอาไว้นะครับ ดึงมันไว้แล้วก็เหนี่ยวไกจากนั้นก็ปล่อยไกนะครับต้องปล่อยไกแล้วก็ปล่อยตัวนกเข้าไปนะครับสังเกตว่านกเนี่ยมันจะมาอยู่ในตำแหน่ง half cock ก็คือเข้าไม่สุดนะครับสังเกตว่ามันจะไม่แนบชิดกับเฟรมปืนนะมันจะมีสมอล็อกเข็มกั้นไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับก็เป็น safety ของมัน สมอจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเหนี่ยวไกนะเพราะฉะนั้นจังหวะที่เราลดนกเนี่ยเราเหนี่ยวไกปุ๊บเนี่ยเราต้องปล่อยเลยนะครับอย่าเอานิ้วอุบไกไว้อันนี้ก็ถือว่ามีความปลอดภัยพอสมควรนะเวลาจะพับเนี่ยต้องทำให้ปืนอยู่ในตำแหน่ง half cock แบบนี้ถึงจะพับลงไปได้นะครับวิธีการพับก็ต้องปลดล็อกแล้วก็พับมันลงไปแบบนี้นะครับค่อนข้างแน่นพอสมควรนะ เวลาจะยิงก็กางมันออกมาแล้วก็ง้างนกนะครับ แล้วก็เหนี่ยวไกยิงนะ พอเหนี่ยวไกยิงปุ๊บเนี่ยสังเกตดูว่านกมันชิดกับตัวเฟรมปืนเลยนะครับ จังหวะนี้เราจะพับเก็บไม่ได้นะ พับเก็บไม่ได้นะครับเพราะว่าไกมันจะมาค้ำจะไม่ลงช่องของมันนะฮะ ก็อย่างที่บอกว่าเราต้องง้างนกให้อยู่ในตำแหน่ง half cock นะครับก็คือดึงออกมานิดนึง นะตัวนี้ก็จะผลุบเข้าไป ไกก็จะ สามารถลงช่องของมันได้พอดีแล้วก็พับเก็บนะครับ ให้ดูข้อความที่เขาเขียนไว้บนตัวปืนนะครับด้านบนก็บอกชื่อปืน LifeCard .22 Magnum นะครับแล้วก็มีเลเซอร์ธงชาติสหรัฐอเมริกา Made in USA ส่วนท้ายก็จะมีโลโก้บริษัทนะครับแล้วก็บอกเลข serial number ของปืนพลิกมาดูด้านล่างนะครับซึ่งซ่อนอยู่ด้านในก็จะบอกชื่อผู้ผลิตครับ Trailblazer Firearms อยู่ที่เมือง Fletcher NC ก็ย่อมาจากรัฐ North Carolina นะครับ ให้ดูทะเบียนปืนเขาจะซ่อนไว้ใต้ลำกล้องด้านในนะต้องยกลำกล้องขึ้นมาถึงจะเห็นนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของการยิงเลเซอร์นะกท63นะครับเข้ามาตั้งแต่ปี 2563 2 ปีที่แล้วแต่ก็มีหลายท่านที่ยังไม่ทราบนะครับว่าปืนรุ่นนี้มีเข้ามาประเทศไทยบ้านเราด้วยเหรอก็มีมาสักพักแล้วครับ2 ปีได้แล้วนะฮะ พูดถึงราคาค่าตัวนะครับของใหม่หน้าร้านสำหรับประชาชนทั่วไปเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 60,000 ปลายๆนะ มันจะมีทั้ง.22 LR แล้วก็.22 Magnum นะครับราคาก็ไม่ได้หนีกันมาก ถามว่าแพงไหมมันก็ไม่ได้แพงสักเท่าไหร่นักนะครับแต่มันก็ จะแพงถ้าเกิดไปเทียบกับปืนที่ใช้กระสุนขนาดใหญ่แล้วก็ลูกดกกว่านี้นะครับมันก็จะแพงทันที แต่มันก็คือปืนเหมือนกันนะครับจะบรรจุลูกได้เยอะได้น้อยจะลูกเล็กลูกใหญ่มันก็คือปืนเขาขายไอเดียขายความคิดขายความแปลกนะครับต้องบอกอย่างนั้น วัตถุประสงค์ในการสร้างปืนรุ่นนี้แน่นอนอย่างแรกเลยก็คือเพื่อการสะสม สำหรับคนที่ชอบปืนที่ไม่เหมือนใครนะครับไม่อยากจะซ้ำใครสะสมไว้ในคอลเลกชันเป็นปืนแปลกรุ่นหนึ่งก็ว่าได้นะครับเพราะหน้าตามันก็ไม่ค่อยจะเหมือนปืน วัตถุประสงค์ที่2ก็คือน่าจะเป็นปืนสำรองนะครับเป็น backup gun ประมาณนั้นนะครับแต่ต้องบอกว่าเป็นปืนสำรองกระบอกสุดท้าย สุดท้ายจริงๆที่จะเลือกหยิบขึ้นมาใช้นะครับเพราะว่าโอกาสมีแค่หนึ่งเดียวครับมันบรรจุได้นัดเดียวจะบรรจุซ้ำนัดที่2เนี่ยค่อนข้างช้าแล้วก็ยากลำบากพอสมควรมีหลายขั้นตอนแต่จะว่าก็ว่านะครับปืนกระบอกนี้หนึ่งในวัตถุประสงค์ที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อเอาไว้ลอบฆ่าหรือลอบสังหารนะครับ เพราะว่ามันเป็นปืนที่ปกปิดซ่อนรูปได้อย่างแนบเนียนนะครับหลอกตาได้ดีมากถ้าเกิดพับเนี่ยมันเหมือนบัตรเครดิตเหมือนไม่เหมือนปืนอะเหมือนอะไรก็ไม่รู้นะครับใส่ในซองบัตรเครดิตใส่ในกระเป๋า ที่ปกปิดรูปร่างมันสักนิดนึงอีกชั้นหนึ่งนะครับมันก็จะดูแนบเนียนตบตาได้ดีมากนะครับดูไม่รู้จริงๆว่าเป็นปืนเพราะฉะนั้นการที่จะแทรกซึมเข้าไปเพื่อ สังหารใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันก็ทำได้ง่ายมากขึ้นนะครับ แต่โอกาสก็มีแค่ครั้งเดียวนะครับพลาดแล้วก็คือพลาดนะฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็คิดให้ดีนะครับคิดให้ดีคนที่จะซื้อไปใช้เพื่อการนั้นก็ต้อง คิดไตร่ตรองให้ดีนะครับ มีโทษนะครับเป็นอาญาแผ่นดินเนาะท่านเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ต้องสอดส่องนะครับต้องศึกษาต้องตามให้ทันโลกนะครับเพราะว่ายุคนี้ มาไกลถึงขั้นนี้แล้วนะครับ ปืนที่หน้าตาไม่เหมือนปืนนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูช่องบรรจุกระสุนสำรองนะครับ ซึ่งใส่ลำกล้องไปนัดหนึ่งนะครับแล้วก็ช่องนี้นะครับเลื่อนฝาเปิดออกไปข้างๆมันจะไม่หลุดออกมาจากตัวนะครับเขากันมันหายก็จะทำให้มันเปิดได้แค่นี้นะครับแล้วก็เอากระสุนใส่ได้อีก3นัดนะครับ22แมกนัม1 2นัดที่3นะครับนัดที่4ใส่ไม่เข้านะครับเนี่ยผมลองใส่แล้วนะฮะใส่ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ได้แค่3นัดนะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ ก็จะมีเสียงกอกแกกกอกแกกนิดนึงนะครับถ้าเกิดท่านใดไม่อยากให้มีเสียงดังกอกแกกกอกแกกแบบนี้ก็ ตัดฟองน้ำนะครับเล็กๆเอามาใส่หนุนมันไว้นะครับมันก็จะไม่มีเสียงหรอกนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบยิงกันนะครับกับเจ้า LifeCard .22 Magnum ผมจะทดสอบยิงที่ระยะ 5 เมตรนะครับเป็นเป้าหุ่นคน ซึ่งระยะ 5 เมตรนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นระยะที่ไกลมากสำหรับไอ้เจ้าปืนเล็กๆจิ๋วๆแบบนี้ที่หน้าตาก็ไม่ค่อยจะเป็นปืนสักเท่าไหร่นักนะครับศูนย์เล็งก็ไม่มีมาให้มีแค่ร่องบากเล็กๆมาให้เป็นแนวเหนี่ยวนำสายตาแค่นี้เองนะครับจริงๆปืนเล็กๆจิ๋วๆแบบนี้เขาไว้ยิงระยะประชิดนะครับเมตร2เมตรนี่ถือว่าเต็มที่แล้ว ถ้าจะเอาแบบจริงๆจังๆนี่ก็น่าจะเป็นปืนที่เอาไว้จ่อหัวยิงมากกว่านะครับ ตอนนี้ผมบรรจุไว้แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวจะกางออกมายิงเลย จะเล็งไปที่ตรงกลาง X นะ ไม่รู้ว่ากระสุนจะตกอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกัน จะยิงทั้งหมด5ปอกไม่ได้บวมไม่ได้คับรังเพลิงนะ ถ้าเกิดไม่มีเล็บเนี่ย จะดึงยากนิดหนึ่งต้องใช้เล็บดึงจะง่าย ดึงปอกออกง่ายมาก เสียงดังแน่นดีนะ22 แมกนัม โอเคยิงจบ5นัดนะครับ ดูเป้ากัน เมื่อกี้ผมเล็งตรงกลาง X นะครับกลุ่มกระสุนจะสูง ถ้าจะเล็งให้เข้า X เนี่ยเราต้องเล็ง ข้างล่างวงกลมนะครับประมาณแถวๆเนี้ย น่าจะตกแถวๆ X พอดีนะครับ ถือว่าใช้ได้นะระยะ5เมตร ทำกลุ่มได้ขนาดนี้นะครับ ถือว่าไว้ใจได้แหละแล้วรูกระสุนที่เข้าก็กลมดิกเลย มันรีดกระสุนค่อนข้างดีมากนะครับดูจากหัวกระสุนที่มันเข้าไปเนี่ยคราวนี้ดูอาจารย์เบียร์ทดสอบยิงนะครับเป้าหุ่นคนระยะ5เมตรเหมือนกันแต่อาจารย์เบียร์จะทดสอบยิงในลักษณะการใช้งานจริง ก็คือบรรจุไว้ในรังเพลิง1นัดแล้วก็ในช่องเก็บ กระสุนสำรองอีก3นัดเดี๋ยวจะยิงทั้งหมด4นัดแบบเร็วๆสถานการณ์จริงฉุกเฉินนะครับ
นี่ผมใส่ไว้ในกระเป๋าเล็กของ
กางเกงยีน
เกงยีนนะมันเข้าไปได้เลยนะ
พอดีเลย
มันเท่ากับเครดิตการ์ดจริง
ดูแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นปืน
ๆครับ
เหมือน อะไรสักอย่างหนึ่ง
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ ครับ ลกนิดหนึ่ง
เพิ่งเคยเล่นนะครับ ยัง
ครั้งแรกของอาจารย์เบียร์
ไม่คล่องดีนะครับ
ครั้งแรกจริงๆ
อันนี้ไม่ต้องมองศูนย์กันเลยนะยิงเอา
มีศูนย์ให้มองเลยถามจริง
เร็ว
อ่ะ
ครับ
ยกลำกล้องขึ้น โอเค
รอยสับเขาชัดเจนดีนะ
ชัดดิรอยลึกมาก
รีคอย พอได้นะมีพอตึงๆมือ พอตึงๆมือนะ
มันก็ต้องตึงแหละเพราะว่ามันเป็นสันเป็นเหลี่ยม
ใช่ใช่
มันก็จะกระแทกมือนิดนึง
พอสมควร
เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นด้ามกลมเหมือนด้ามปืนไงอันนั้นก็จะยิงรู้สึกนุ่มนวลแหละแต่นี่คือมันเป็นสันเหลี่ยม
นะครับ ไม่ได้เล็งเลย
ระยะ5เมตร
ชี้ออกไปก็เหนียวเลยนะครับ
อยู่ในคนหมดนะตัว3นัดแถมหัวให้นัดหนึ่งโหดร้ายจริงๆ
เป็นปืน backup ที่ก็น่าสนใจนะครับหรือว่าจะซื้อสะสมก็ดี
หลังจากที่ผมกับอาจารย์เบียร์ได้ทดสอบยิงเจ้า lifecard .22 Magnum กระบอกนี้นะครับ ก็ชอบเหมือนกันตรงที่ ดีไซน์เก๋นะครับ ชอบไอเดียของเขาชอบการดีไซน์ ชอบความ เบา แล้วก็ บางแบนเล็กกระทัดรัดนะครับยัดใส่กระเป๋ากางเกงนี่หายวับเลยนะฮะ มันเป็นปืนที่ซ่อนรูปได้แนบเนียนจนไม่รู้ว่ามันคือปืนเหมาะที่จะเป็นปืนสะสมแล้วก็เหมาะที่จะเป็นปืน สำรองเขี้ยวเล็บชิ้นสุดท้ายที่จะ หยิบออกมาใช้งานในยามฉุกเฉินนะครับถ้าท่านใดอยากทราบว่า ร้านไหนมีขายก็ inbox มาสอบถามหลังไมค์นะครับทักมาในเฟซ Ma Doo Gun นะครับเดี๋ยวจะบอกให้สำหรับการรีวิว lifecard .22 Magnum ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ